สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ก.ค. 68 ผลการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วีเน สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สาม เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แชมป์เก่า อิตาลีพลิกสถานการณ์จากตกเป็นฝ่ายตามหลังบราซิลก่อนเอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซตป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จพร้อมทำสถิติชนะรวดทุกนัดในฤดูกาลนี้ ขณะที่คู่ชิงอันดับ สาม โปแลนด์เจ้าภาพในสนามสุดท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ อิตาลีชนะบราซิล สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง รอบชิงอันดับ สาม โปแลนด์ชนะญี่ปุ่น สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบหก และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม